อืม โอ้ไม่ค่อยแต่ว่าตัวใหญ่ครับ โอ้ยมีบ่น้อมันนี่พี่น้องเอ้ย สวัสดีตอนเช้าๆครับผมก็ได้เวลา มายามด่างอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันคือเก่าครับมื้อนี้ว่าสิหมานบ่ หมู่บ้านนี่ห้อยรุดหลายขนาดครับ ห้อยรุดเป็นสิบครับหมู่บ้านนี่ ก็ได้ไป สองตัวหนึงเนาะปลานวลจันทร์ครับนอกนั้นก็มีแต่ปลาตองน้อยครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับมื้อนี้ว่าสิหมานบ่ อืม เป็นนักๆพี่น้องเป็นนักๆแต่ว่าบ่ดึงครับ นักอยู่แต่ว่าบ่ดึงครับ ดึงอยู่ดึงอยู่ ปลายังไงพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ ดึงค่อยๆครับ โอ้ดึงค่อยๆแต่ว่าตัวใหญ่ครับ อืม ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ โอ้ โอ้ดินแห้งครับ โอ้ยังสดๆอยู่ครับอือโอ้ โอ้ยังสดๆครับตัวนี้ นวลจันทร์ครับ โอ้ แต่ว่าดินแห้งกับพ่อย่านปันไดครับ เพราะว่าเปลี่ยนผ่าตักมาใหม่ละ ถ้าเป็นเป็นผ่าตักกันเก่าเนี่ยคือเสียวบ่อยู่ครับ โอ้ใส่นี่ประมาณ เขาลักซีแล้วพี่น้อง อาจจะมีซีโร่ครับ ยังสดๆอยู่ครับดินแห้งอยู่ดึงค่อยๆผมว่ามันสิบ่โตใหญ่เนาะ ลักษณะการติดก็บ่คือปลาตัวใหญ่ปานใดครับดึงก็บ่ดึงเนาะ ติดพันก็บ่หลายครับ อืมแกะยากแน่หน่อยครับ ตัวใหญ่น้ำแกะก็สีกด่างอย่างเดียวครับ โอ้ขาดขาด อืม ยังสดดียังดินแห้งครับ แต้มแรกครับ ผมว่าลักซีครับตัวนี้ น่าจะใส่ซี่คนละ โอ้มันอ้วนครับ สภาพยังสดๆอยู่ครับ โอ้จับยากครับดินแห้ง ครับ เนาะ จับให้เบิ่งใกล้ๆครับ น่าจะมีหลักซีอยู่ โอ้แนวตาของโยกเลยครับ ตัวใหญ่หลายแนวตักเขาโยกก็มอง <laughs> นั่นบ่ได้ใส่ยางมัดเนาะตรงตรงมัดนี่ครับบ่ได้ใส่ยาง เอาครับพี่น้องไม้แรกก็เรียบร้อยแล้วครับไม้แรกใส่ตัวเดียวเนาะพวกนี้เนาะ แต่ก็ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ ใส่น่าจะเขารักซีโร่นะครับ เดี๋ยวเราไปรุ่นไม้ที่สองกันครับว่าถึงนี่ปะ ครับผมเดี๋ยวมารุ่นไม้ที่สองน้ำกันครับ ไม้ที่สองนี่เป็นด่างสิบเส้นเนาะ หมู่บ้านนี่ก็หลุดอยู่แถวๆนี้แหละครับว่านตัวมันหลุดเนาะ นี่มารุ่นน้ำกันนี่ครับ จะได้รุ่นอีกบ่มันนี้ เห็นหางแล้วพี่น้อง เห็นหางแล้วครับตัวหนึ่ง นะครับ เป็นนวลจันทร์ครับ โอ้ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วแต่ยังตายใหม่ๆอยู่ครับ ตายแล้วละ อันนี้เป็นด่างสิบเส้นนะครับเนี่ย สิบเส้นเอ็นสิบสองเนาะหมู่บ้านนี่ เอ็นสิบสองมันเอาบ่อยู่ครับ ปลาน่าจะตัวใหญ่อยู่ หมู่บ้านนี่มันหลุด นี่ครับ แต้มที่สองครับนี่ ได้ก็ประมาณโลกว่าๆครับ เหมือนปลาดึงนะพี่น้อง ปลาดีครับ เด็ดตัวน้อย ลุดลุดลุด ปลายี่สกน้อยครับ ติดใหม่ๆอยู่ครับยังแข็งแรงดี ปลายี่สกครับ อันนี้บ่แม่นนวลจันทร์นะครับยี่สกนี่ตัวเนี้ย ครับยี่สกน้อยอีกหนึ่งแต้ม อืม ปลาตองไก่ครับ ปลาตองไก่แต่ว่าตายแล้วครับ ท่าทางบ่รู้สิเอาได้บ่แบบนี้ ตองไก่ครับตายครับ ผมว่าถึงคงบ่ไหวแล้วครับ ปล่อยดีกว่าครับ นี่ครับปลาตองกาย ตัวนี้ท่านได้ตายครับ ยังใส่ได้ครับตัวนี้ ยังเป็นๆอยู่ ตัวอาจจะบ่ใหญ่ปานใดครับเพราะว่ามันเป็นด่างสิบเส้นเนาะ ด่างสิบเส้นกับตัวประมาณนี้แหละครับปลาตองกายครับหนึ่งแต้ม อืม เห็นตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ข้างหน้าครับจะด่างเข้ากับของคือกัน ไม่รู้ว่าด่างของหยังครับ โอ้ นี่เป็นด่างเก่าครับ ของป้อมด่างเก่าครับ ด่างเขาเอาทิมเนาะเขาบกู้ครับ นี่ข้างหน้าก็มีตัวหนึ่งด้วยกันครับนี่ ข้างหน้าก็มีอีกตัวหนึ่งครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่เติบครับ สองโลอยู่ดอกตัวนี้ อีกตัวหนึ่งครับ แต่ว่าตายแล้วครับ แต่ก็ยังเอาได้อยู่ แต่รุ่นนี้ก็ต้องเอาไปเฮ็ดปลาล่าครับ อีกหนึ่งแต้มครับ ใช้ได้ครับตัวนี้ ครับผมเรามาสรุปผลงานกันเนาะสำหรับการหาปลาเช้านี้ครับสำหรับการยามด่างเนาะ ก็ได้มาทั้งหมด ทั้งหมดหาแต้มครับแต่มีแต้มใหญ่ๆนี่อยู่สามครับ ก็เป็นนวลจันทร์เนาะ ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าหมู่ครับตัวนี้ ประมาณไซส์น่าจะประมาณสี่โลครับผมกะไว้ประมาณสี่โลเนาะบ่ถึงกับโค้งย่างหน่อยครับ ความตัวมันตัวอ้วนครับ ตัวอ้วนดีครับปลา นอกนั้นก็มีตัวทัดไปนะครับ ประมาณสองโลเนาะสองโลกว่า กับตัวพุ่นกะ โลกว่าเกือบสองโลพุ่นนะครับ เพราะว่าปลาซุ่มปลานวลจันทร์มันค่อนข้างตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่น้ำหนักหลายครับ ครับผมนี่ก็คือผลงานของเราสำหรับเช้านี้ครับสำหรับการหาปลาเนาะ อย่างใดก็ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามคือเก่าแหละครับ เดี๋ยวเรามาพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับถ้ามีหยังน่าสนใจก็ถ่ายให้ลงคือถ่ายลงให้เบิ่งคือเก่าแหละเนาะ ถ้าช่วงบ่ายนี่ ถ้าอากาศนิ่งๆแบบนี้ผมกะว่าจะออกมาไล่ปลาอยู่ครับเดี๋ยว ถ้าบ่ลมนี่ก็จะถ่ายให้เบิ่งครับ เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ